เอาละครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง ARM rangers คุงนะครับ และในวันนี้ก็จะมาเปิดกาชานะครับ ก็จะไม่เปิดหมดเนื้อหมดตัวนะครับ ก็จะเปิดเอาตัวที่ตัวเองชอบนะ ก็คือ ผมก็จะมาตามล่าบาวอนูบิสนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบเลยล่ะ คือมันเท่ด้วยเก่งด้วยครับ ก็เลย ทำคลิป คือผมมีเวลาตอนนี้ก็คือแบบประมาณช่วงบ่ายๆนะครับ ก็เมื่อนั้นก็ไม่มีเวลาเลยครับ ก็เปิดเทอมมาใหม่ๆก็ได้เรียนหนักเลยนะ โอเค เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค เข้าเกมมาก็ได้ตั๋วกาชาเหรอ10ใบเลยเหรอ โอ้โห มันเหมือนจะเป็นตั๋วกาชาที่ตัวเกมแบบแจกมาตอน ที่เรากดติดตามช่อง YouTube นะครับ แล้วก็แบบสอบถาม ก็ได้มาอีก10ใบนะ นี่นะครับก็จะเป็นธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดนะธาตุมืดเนี่ยจะมาตอนวันที่23พฤษภาคมนะครับ ก็ ยาวถึงแบบ ไอ้ปิด ปรับปรุงฐานทัพเลยนะ ส่วนแสงเนี่ยก็จะถึงวันที่27นะครับ ก็นานอยู่นะ โอเคอนูบิสมาเถอะ เพราะว่าอนูบิสเนี่ยผมว่ามันใช้งานง่ายกว่าไอ้บาว อะไรล่ะ มันชื่อบาวอะไรนะ ผมก็ลืมแล้ว เอาเป็นว่าคือมันใช้ยากนะครับ ไอ้บาวตัวนั้นอะแร่มันเยอะนะครับ บาวมายากลดิ เรารับตั๋วกันก่อนเลย10ใบนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะไม่เปิดหมดนะ ผมก็จะสุ่มประมาณสัก20ถึง30ใบนะครับ เพราะว่าผมก็จะเก็บไปรอลุ้นเดือนหน้าด้วยนะโคลโบนะครับ ก็ แน่นอนแหละโคลโบมันปั้นง่ายนะครับ อ่ะ เห็นทุกคนเปิดกันได้นะ ถ้าได้มานี่แบบแจ่มเลยนะ เป็นตัวแทงอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ โหดเอาเรื่อง ก็ยืนเนี่ย100นะครับ คือ แน่นอนแหละผมอยากได้นะครับอ่ะ แต่ไอตัวเนี้ยมันใช้แร่เยอะนะเบา มายากลนะครับมันแร่เยอะแล้วก็เล่นยากนะครับ ในตำนานเนี่ยเขาเล่นกันเยอะนะครับ โอเค มาไปก่อนเลย มาหน่อยได้ไหม5ใบแรก บาวอาดูบิทเท่านั้นที่เราต้องการ นะครับ ถ้าคลิปนี้ผมมีเสียงแบบ ไมค์แบบมีปัญหาก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค ตัวแรกก็ขายาวเลยนะ คนบิดลูกโป่ง ไม่เอาไม่เอา เราจะเอา อนูบิสเท่านั้น โหรอมานานมากเลยนะแสงกับมืดเนี่ย นึกว่าจะมาวันที่17แล้วก็ไม่มา18ก็ไม่มา โอ้โห นักเวท โอ้ตายแล้ว มาวันที่ 19 นะครับ ก็ นานหน่อยนานหน่อย โอเค โอเคโอคืออะไร เอาละ เข้าสู่รอบใบที่ 15 ละ ใบที่ 3 นั่นเอง มาหน่อยอดูบิส นักสะสม ครั้งที่ 4 แล้วนะ อนุบิสไม่ออกเลยเหรอ ถ้ามานี่เฮเลยนะ แต่ว่าน่าจะยังไม่ขึ้น 9 ดาวนะครับ ถ้า มานะ เพราะว่าน้ำยาอะไรผมหมดไปแล้วกับไอตัวนั้น โอ้โห กับไอตัวบาว อะไรล่ะ บาวไก่ทองผมปั้นไปแล้วนะครับ โหคลิปนี้จะได้ไหมเนี่ย สุ่มไปประมาณกี่ใบแล้วเนี่ย <coughs> ประมาณ 30เลยแล้วมั้ง ฮึบ เลทมันไม่ออกแล้วมั้ง ตลาดวายแล้วมั้ง ARM rangers สุ่มช้าไง นี่เราสุ่มประมาณ 50 15 20 25 นะ 25 อ่ะ อีกใบหนึ่งแล้วกัน อีกครั้งสุดท้าย มาเถอะ นะ อนุบิส อนุบิด ชอบบิดตลอดนะตัวนี้ ในเฟซคือแบบผมแบบตั้งหน้าตั้งตาที่จะเปิดนะ แต่ก็ เลื่อนหรือไม่ก็บิดเรานะครับ มาเลยรอบสุดท้ายละอาดูบิด โอ้โห เทพ เทพสุซาโนะนะ โอ้ฟิชชูนั่นเอง อะไรวะ ตัวกาชาจะหมดแล้ว ไม่ออกเลยเหรอ อ่ะ อีกสักใบ คลิปนี้ เปิดเยอะไปหน่อย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ รูบี้เราก็จะเอาไปสุ่มโคลโบนะครับ ตั๋วเราก็จะเก็บไว้สักนิดนึงนะ มาเถอะนะ อานูบิส อานูบิส บาวมายากลมาได้หมด โอ้โห ปุโรหิต เละตุ้มเปะ โอเค เราไม่ได้เราก็ไม่เป็นไรนะ รอให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เราไปตี PVP ดีกว่า มาดูซิว่า ARM rangers จะขึ้น เพชร1ได้หรือไม่ มีขนนกอยู่4ใบเอง โอ้โห น้อยจัง ปิดลีกวันเสาร์นี้ก็ รอนะครับ ถ้าใครอยากสุ่มก็ สามารถจัดกันได้เลย แต่ว่าผมแนะนำดีกว่าว่าให้เก็บรูบี้นะ เก็บรูบี้เก็บตั๋วนะครับ ไปลุ้นโคโลโบเดือนหน้าดีกว่า เพราะว่าโคโลโบก็ใกล้จะมาแล้วนะครับ ก็อีกไม่กี่วันเองประมาณ9 ถึง 10 วัน ก็เก็บไป โอเคทีมนี้เขามีบาวมายากลนะ บาวมายากลมันโดนสถานะง่ายนะครับ แต่ว่ามันก็ยังถึกยังแบบ skill แบบแม่นยำยังแบบเพิ่มเลือดฮิวเลือดให้เพื่อนนะ เรียบร้อย สายการบินแล้วก็ไปตีป้อมจนแตกเรียบร้อยเลย โอเค รอบสุดท้าย ช่วงนี้ก็ร้อนร้อนมากเลยนะ ก็ขอให้ทุกคนแบบดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ก็ เดินทางไปไหนก็ใส่หมวกกันด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าจะ ออกไปไหนก็ ทาครีมกันแดดด้วย เพราะว่าช่วงนี้แดดแรงๆนะครับ ตัวกันบินตัวเดียวตัวนี้ น่าจะไหวอยู่แหละไป เราไปลุยดีกว่า คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับ เพราะว่า เราเปิดเร็วไปเร็วเลยนะ โอเคครับ มา เอเลนก็ยังเป็นเอเลนนะ ก็ยังย่ำย่ำย่ำนะครับ ก็ยังโหดนะ โหดมากเลย นะครับ เป็นธาตุไม้ที่โคตรโกงนะ โอเค ทีมเขาก็ย่ำเหมือนกันนะ โอ้โหมาเขามาอยู่หน้าป้อมแล้ว จังหวะนี้ยังไง บ่าวไก่ทองของเราจะยืนได้ไหม โอ้เขามีทั้งอาเบโดนะ อาเบโด เอเลนนะครับ ตัวบินเรายังไม่ทำงานนะ เพราะว่ามีตัวกันบินนะครับ โอเคเราพัดไปก่อนเลย อันดับแรก พัดมาเขาก็พัดกลับแล้วก็ยิงสวนนะ เป็น step PVP นะครับ โอ้ทีมนี้ผมว่าผมแพ้แน่เลย ผมดูทรงแล้ว ผมดูทรงแล้วแหละ ทีมนี้ผมน่าจะไม่รอด จากเงื้อมมือ ตัวกันบินเขาแน่นอน โอ้โห เขามากองกันหน้าบ้านผมเต็มเลยตอนนี้ เยอะจัด ซัลลี่นาฬิกาปู่ก็ยังเป็นตัวเก่งอยู่นะครับ มันก็ยังแบบ มันไม่ใช่ปู่อะมันดีดมาแต่ไหนไม่รู้นะ แบบพาเพื่อนวิ่งอย่างไวเลยนะครับ แล้วก็ มาอยู่หน้าป้อมแป๊บเดียวก็มาอยู่หน้าป้อมละ โอเค ทีมนี้แล้วก็แพ้ไปอย่างสวยงาม นะ สรุปแล้วไม่ขึ้นนะครับ เพชร1เรา ก็ยังอยู่เพชร2โอ้โห <coughs> เรียบร้อยเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็อันสุดท้ายขอฝากกิวหน่อย ตอนนี้คนน้อยจัดเลยนะครับ ตอนนี้แบบมีแค่4คนนะ ก็ขอให้ทุกคนเข้ากิวมา ถ้าไม่มีกิวอยู่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังตี guild war ไม่ได้ เพราะว่าคนยังไม่เยอะนะครับ แต่ตอนนี้ก็เลเวล8แล้วแหละ นะ ก็ฝากกิวกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อขึ้น 400 subscribe นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมไปแล้ว